คันเก่ามากๆ เก่าจนยุคปีเก่าแล้วนะคะ ซึ่ง ซึ่งจะบอกก่อนเลยนะว่ารถคันนี้เนี่ย คุณถ้าคุณเพิ่งเล่นเขาจะสอนคุณนะครับ แล้วแล้วคุณก็สามารถไปปรับแต่งหรือตั้งค่ารถก็ได้ แต่ว่ามันรถคุณของคุณ มันยังไม่พังด้วยซ้ำแหละ กดอีกรอบเพื่อซ่อมนะอันนี้ก็จะเป็นพลังของรถคุณก็กดซื้อไปเลย ซึ่งนะครับซึ่งซึ่งในทฤษฎีเกมจะบอกกันเลยติวเข้มอย่างหนักนะครับ ซึ่งจะเลยไปประมาณ สี่สิบห้า นาทียังได้นะครับว่าเกมนี้มีทฤษฎีที่ทุกคนยังไม่รู้มากมายนะครับอย่าง เช่นปุ่มบวกตรงนี้นะครับ ก็คือความเร็วที่ต้องการใช้หรือว่าเป็นดิสท็อปนั่นแหละนะ ซึ่งเกมรถนี้ที่ผมบอกไปแล้วถ้าคนที่รักเขาจะแปรรูปรถอะแต่ไม่มันไม่ใช่ครับ ซึ่งซึ่งใน Build Truck รถ Simulator นั่นแหละถึงจะมีการแปรรูปออกมากลายมาเป็นรถของจริง ซึ่ง ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ที่เกมนี้เนี่ย มันเป็นเกมที่ภาพมุมมองเหมือนภาคหนึ่ง แต่ว่าคุณจะมองมันเหมือนเป็นสองมิติเพราะว่า เหมือนปั๊มน้ำมันเมื่อกี้มันจะมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้า นะคะ แล้วผู้สร้างเกมนี้เนี่ยผม ก็ยังไม่สามารถทราบชื่อของเขาได้ว่าเขามัวแต่เปลี่ยนชื่อบ่อยนะครับผมซึ่ง บางทีเขาก็เปลี่ยนเป็น ดิสเตอร์อัมริมเนอร์อะไรนะครับผมก็เลยไม่ทราบชื่อจริงนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยใน gameplay ก็จะมีปุ่ม มีปุ่มเหมือน Build Truck Simulator นั่นแหละฮะ ซึ่งมันเป็นเกมแนวแบบว่า คุณจะต้องรับขนส่งดินไป จากเมือง ซัตโตะไปยังแฮมเมอร์ ซึ่งมันเป็นที่ที่คุณต้องมาเอาของครับ ซึ่งถ้าคุณยังดูรูปภาพต่อไปนี้ก็คือวิธีการเล่นของเกมนี้นะ ซึ่งที่ผมพูดก็คือทฤษฎี นะครับ ทฤษฎีที่มากกว่า Build Truck ว่า Build Truck เป็น ทฤษฎีที่ผมหามาได้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ซึ่งเสียงรถบ้านผมดังก็ห้ามใส่หูฟังเดี๋ยวเดี๋ยวบางทีตกใจนะ ซึ่งคนที่ตกใจก็ ถอดหูฟังหรือว่าทำอะไรก่อนได้อะมาต่อดีกว่า เกมนี้ จะเรียกว่าเป็น สาม ดี หรือเกมมินิไม่ได้นะครับ ซึ่งมินิแปลว่าเกมเล็ก เป็นเล็กใช่ไหมครับ หรือเป็น หรือเป็นของอะไรอ่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่มินิครับ ซึ่งเป็นชื่อเกมซึ่งทุกคนก็สามารถบ่งบอกถึงความน่าเล่นของเกมนี้ได้นะครับ ก็คือ คุณต้องไปส่งของที่ใดที่หนึ่งที่คุณไม่รู้จัก แล้วคุณก็ต้อง ทำการไปลงที่นั่น ซึ่ง ทิศที่ผมจะบอกเลยก็คือ ไม่มีทางไหนดีๆ ที่จะพาคุณไป คุณก็ต้องไปทางดินนี่แหละนะ ซึ่งใครที่ไม่สนใจทางดินก็ขอโทษด้วยนะ ซึ่ง มันเป็นความชอบแต่ส่วนตัวนะ ซึ่งผมก็ ชอบทางลาดยางมากกว่า เพราะทางลาดยางนั้น ไม่มี ไม่มีหลุมขรุขระแบบนี้นะครับ ซึ่งเสียงนะก็ ขอโทษด้วยนะ นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแบบ ที่ว่าเล็กแต่ก็ไม่ได้เล็กนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่นับว่า เป็นเกม ที่น่าสนุกแล้วเพลิดเพลินไป แล้วลักษณะของรถ ลักษณะของเกมก็จะเป็นประมาณ สอง ดี ได้นะครับ ซึ่ง เราจะไม่เห็นภายนอกหรือความแรงเงาของรถเลย มันก็จะเป็นมิติเดียวๆเลยนะครับ ซึ่งก็มีการไล่สีจากสีเหลือง จากสีแดง จากสีเขียวไปนะครับ ซึ่ง การไล่สีอันนี้เนี่ยจะเป็นการช่วยทำให้เกมมันมีมิติแล้วก็ทำให้น่าเล่นมากขึ้น ซึ่งวิธีทำให้เกมมันน่าเล่นขึ้นก็คือ ให้ทุกคนให้ทุกคนทำแบบนี้ฮะ ถ้าน้ำมันคุณจะหมดคุณก็ต้องเติมไป แล้วคุณก็ต้องขับรถแบบชิวๆกดอะไรเล่นไปฮะ ซึ่งก็ไม่ต้องไปเลยเนาะ ซึ่งวิธีทำให้เกมนี้มันน่าเล่นมากก็คือ ให้ให้คุณไปโปรนะครับ แล้วก็มาเล่นมันจะสนุกนิดหน่อยนะครับ ขอบ ครับ ซึ่งต่อเลยเนาะ ซึ่งตัดต่อก็ไม่มีอะไรหรอกเสียงมันดัง นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ย ก็ ก็เป็นเกม เกมที่ง่ายๆนะครับ เป็นเกมเล่นง่ายๆ ไม่ได้เล่นยากเกินไป ซึ่งเกมนี้บอกเลยผู้เล่นเกือบถึงล้านนะครับ ซึ่ง ก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องไปแปลกใจกับเสียงที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับวัคซีนนะครับ มัน มันไม่เกี่ยวกับของผมหรอกนะ ก็ ก็อย่าก็อย่าแบบ ทำอะไรมากไปเนาะ ซึ่ง คน คนที่หนึ่ง แท้คนที่หนึ่งเขาสร้างเกมนี้ ใช่ครับ เขาสร้างเกมนี้แหละ หรือจะไปกดแชร์ดูก็ได้นะ
แต่ว่าติดไผมาไผหรอกเลยทำแล้วก็ไปตลาดทุกมื้อทั้งเช้าทั้งแลง
นะครับ
แค่ขี่รถไปเลย
ถ้าถ้าถ้ารถกระแทกก็จะแบบนี้นะครับ
มาหาพระหาพระหาพระไปวัด
แต่มันยังไม่ได้ยินตอนนี้หรอกนะ ผมยังไม่ยังไม่ได้กระแทกอะไรนะ ซึ่ง
ไข่แล้วมีขี้มูกเขาก็เลยตรวจเบิ่ง
ซึ่งเขาแบบ ก็
มันนี้มีไข่
ก็
ไข่น้ำแล้วก็มีหวัด
มันเกม มันง่ายๆนะ ซึ่งทฤษฎีนี้ก็ไม่ได้น้อยไปนะ ที่ที่ผมบอกไปแล้วว่ามันหลายนาทีจำได้ไหม
เขาเจ้าก็เลยเอาเคียงตรวจเบิ่งได้สองขีด ไอ้โบว่าเว้ยถึงสองขีดบ่รอดแล้วอยู่อบตมีแต่สองขีดบัด ไอ้โบว่าของไอ้โบนี่มีขีดเดียว
ต่อไป
ของไอ้โบนี่
อ้าว หาเทเลย
ตรวจนี้ เดี๋ยวนี้นอกนั้นติดเบิด
เอ้
ฮอดอีตันลูกนายก
ลง นะครับ
อยู่บ้านตลาดนี่ทั่วบ้านตลาดไป หามันไปซื้อมันบ่ใส่ผ้าจักเที่ยมันก็ติดคือกันลูกนายลูกนายก
นะครับ ซึ่งเกมนี้นะก็
ขายของบ้านตลาดนี่ล่ะ
ก็ยังไม่จบแค่นี้นะ ก็มันยังมีหลายนาทีอยู่
มันบ่ใส่แมสจักเที่ยว่าซั่น ไอ้โบว่า มันก็ติด
นะคะเพียงการขอโทษด้วยเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนนะครับ
ตาล ตาลตาล
ซึ่งที่ผมต้องพูดเบาก็เพราะว่า
อีตาลไปขายของอยู่บ้านตลาด อืม
คนที่ผมกำลังนั่งอยู่ข้างๆกำลังเสียงดังนะ ซึ่ง วิธีทำให้เกมนี้มันสนุกผมก็ได้บอกไปแล้ว
ไป
วิธีทำให้เกมนี้มันน่าเล่นผมก็บอกไปแล้ว ผู้สร้างเกมก็ยังไม่ทราบชื่อ แล้วก็
ไอ้คุณว่า
แล้วเดี๋ยว อีพีหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำการบอกเกี่ยวกับทฤษฎีใหม่
เจ้าอย่าไปเด้อไม่เดี๋ยวว่า ไม่เดี๋ยวคนเจ้าติดคือกันติโอ้ยกูบ่ติดหรอกว่าซั่นเดี๋ยวว่า
แล้วก็ ก็เป็นเกมที่ว่าเป็นความทรงจำกับเด็กๆที่ก็ยัง
ไอ้บัวก็เลยว่า
ยังคงชอบเกมนี้อยู่ แล้วเป็นการ
มื้อนี้แล้วมื้อนี้
และเป็นการ rework ทำนำมาจากรถชีวิตจริงซึ่ง
เจ้าว่าจักแล้วบ่รู้จัก
ทำให้มัน rework ให้เกมมันน่าเล่น แล้วก็ทำให้เกมมันสนุกนะครับ แต่ยังไงก็ขอโทษด้วยว่าผู้สร้างเกมก็ยังไม่มีการอัปเดต
มื้อเช้านี้มื้อเช้านี้มาตรวจ
ใดๆเกี่ยวกับเกมนี้ ซึ่ง ซึ่งการสร้างเกมนี้นั้นก็คือว่ายากยากอยู่แล้วว่าต้องมีการใช้เกมสามจีแล้วก็ sleep ด้วยนะครับ ซึ่ง sleep คืออะไรก็คือการตั้งค่าเกม การบังคับเกมโดยอัตโนมัตินะครับซึ่ง
เขาเจ้าซื้อเตียงมาตรวจ มาตรวจเตียง
การบังคับเกมอัตโนมัติเนี่ย ก็เป็นก็คือ เหมือน sleep ยังไม่ใช่ sleep เดินหน้าหนึ่งก้าวนะครับ คุณก็จะแล้วตัวละครของคุณคุณก็ต้องสร้างเองนะครับ แล้ว เกมนี้มันก็ถึงไม่อัปเดตอย่างที่คุณได้ทราบกันนะครับซึ่ง
ไปเดี๋ยวว่า อ๋อเพิ่นให้น้ำตาลน้ำตาลติด
เกมที่ เกมที่มันจะมี อะไรดีๆกว่านี้ผมขอนัดเป็น Build Truck Simulator หรือ Mini Truck ดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่สนุกมากพอแล้วนะครับ
นี่เดี๋ยวเราไปเอาไอเด็กมาฝาก
ซึ่งไม่มีเกมอื่น
น้ำไอ้เตีย
นอกจากมาครับนะครับ ที่สนุกหรือเราไม่เหมือนเกมอื่นนะครับ ซึ่งจะไม่ทำให้ช่วยลดแก้เบื่ออย่างฤทธิ์
แล้วเราบ่รู้จักสาเหตุนำเขาเจ้า
นะครับ นะครับคลิปนี้ ก็
บ่รู้จักแล้ว
เหลืออีกห้านาทีนะหรือสิบห้านาที
เดี๋ยวก็บ่ไป
ซึ่งรถคันแรกของ
ไปพูดนอกเราจึงว่าไปบอกอย่าไปหาไอ้เตี้ยเด้อมันที่ทำกระติด
แล้วว่าวิธีซื้อรถนั่นเหรอ
ไอ้เตี้ยกระติด
คุณก็อย่าไปคิดมากเลย
ว่าซั่นผัวกับเมียติดนำกันบ้านนี้เมียผัวก็ติดอีก
คุณก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด build build to monster นะครับก็กดถูกไปเลย
บ้านนี้เอาไปเอามา เด็กน้อยเด็กน้อยลูกบักบิวผู้นั้นจับไปตรวจเบิดลูกบักตีผู้นั้น
นะครับ
ที่นี่ก็เที่ยวออกไปยามมื้อแลงไปเล่นนำหลาน แต่ว่าเราสิติดนำไผเด้อ
นะครับ ซึ่ง วิธีซื้อเนี่ยก็ง่ายมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
บ่ไปเด้อข้อยบ่ไป
กดซับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป
ข้อยพัดตะปวดขาข้อยบ่ไปไสจักหม้อง
แล้วมาต่อ part หน้าถึง part ห้านะครับ